อ๋อมันไม่กลับแล้วล่ะดวงวิญญาณมันก็ไปอยู่ในโลกทิพย์ เมื่อมันจะกลับได้ก็ต้องมีร่างกายพามันกลับ นี่ร่างกายมันไม่กลับแล้วมันไม่ไปแล้ว ร่างกายคนที่บ้านก็ไม่เอาแล้วใช่ไหม พอตายก็ส่งเข้าไปที่วัดต่อเลย แต่ไม่หรอกมันถึงแม้จะเอากลับไปไว้ที่บ้านดวงวิญญาณก็กลับไปไม่ได้ เพราะการเชื่อมต่อระหว่างวิญญาณขันธ์กับร่างกายมันถูกตัดขาดออกจากกันแล้ว วิญญาณมันก็ต้องไปตามอำนาจของบุญของบาปแล้ว เวลาที่ไม่ได้ติดอยู่กับร่างกายก็จะเป็นอำนาจของบุญกับบาปที่จะดึงให้จิตใจไปในทางใดทางหนึ่ง ไปสวรรค์หรือไปนรกเนี่ยมันก็อยู่ที่บุญหรือบาปที่เราทำไว้ นอกจากว่าดวงวิญญาณนี้ยังมีความรักความห่วงใยของในบ้านอยู่นี่ บางทีก็อาจจะกลับไปวนเวียนอยู่แถวบ้านได้ชั่วคราว อาจจะไปเกิดเป็นจิ้งจกตุ๊กแกในบ้านอยู่ก็ได้ แล้วพอรู้ว่า ไม่สามารถกลับไปหาสิ่งที่ตนเองรักที่ห่วงได้เพราะเขาจำเราไม่ได้นะก็ไปตามสภาพของบุญต่อบุญและบาปต่อไป